สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ เพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้า และความยั่งยืนทางการเกษตร วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน ได้มาติดตามผลการทำงานของสามเกลอประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและหญิงเกษตรปุ๋ยอินทรีย์ทางดิน วันนี้ครับผมอยู่ที่หมู่ 13 บ้านขุนซ่องคลองพริกตำบลขุนซ่อง อำเภอ แก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี มาติดตามผู้ที่เขาใช้สามเกลออย่างเต็มรูปแบบเพื่อพลิกฟื้นต้นทรุดโทรมและที่สำคัญครับ ปีนี้ได้ผลผลิตเป็นกอบเป็นกำเป็นอย่างไรนั้นผมอยู่กับทั้งสองท่าน ทั้งเจ้าของสวนและที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์ สามเกลอเวิลด์แพลนท์วันนี้สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ท่านแรกเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์การเกษตรเรียนเชิญท่านแนะนำกับพี่น้องประชาชนครับ
ครับผม ครับผม ครับผมณัฐวรดำหนูครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอครับ
โอ้โหเต็มรูปแบบนะครับ
ใช่ครับผม
อีกท่านหนึ่งครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้
ครับผม
มีชื่อมีเสียงอย่างไรครับ
ครับผมชื่อวิเชนสายแก้วครับ คือมาทำสวนได้อยู่แค่5 ปี
ครับ
ปกติก็คือสวนเนี้ยมัน20 กว่าปีเนาะก็คือให้พี่สาวเขาทำเพิ่งกลับมาได้ทำมาได้5 ปี ครับผม
โอ้พี่วอนครับเหตุผลที่เป็นที่ปรึกษามาปรึกษาที่นี่เนี่ยตอนนั้นทำไมถึงเชิญผมมาที่นี่ครับ
ป้าที่เรานับถือแกก็บอกว่าพี่เขาก็ทำทุเรียนนะ
ครับ
ครับทีนี้ผมก็มีปุ๋ยอยู่ มีสามเกลออยู่
ครับ
แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่า สภาพมันเป็นยังไง
ครับตอนนั้นมาเจอกันเนี่ย ยังไม่ทันเห็นสวนนะสวนของเราเป็นยังไงครับพี่เชนครับ
อ๋อสวนรู้สึกโทรมมากครับโทรมโทรมยอมรับเลยว่าต้นนี่ มันจะ ปุต้นปุต้นเป็นโรคอ่ะคือ เป็นโรคสีชมพูอ่ะ
ครับ
คือถ้าชาวสวนก็จะรู้กันดีเนาะจะต้องถากทุบเฉาะทายาอะไรพวกเนี้ย เป็นหมดเลยเกือบทั้งดง
ผมขอถามนิดเดียว สวนที่เนี่ยมันมีกี่ไร่กันครับสวนทุเรียนแห่งเนี้ย
เฉพาะแปลงใหญ่นี่มันจะอยู่ประมาณ15 ไร่ครับ
15 ไร่นะครับ
แปลงใหญ่เนี่ยครับครับ
15 ไร่แล้วทุเรียนเราอายุสักกี่ปีครับ
อายุ21เข้า22 ปีครับ
21 22 ปีนะครับเข้า 21 22 ปีโอ้โหต้นใหญ่นะฮะ
ครับผม ครับ
เป็นอายุเก่าแก่เลย
ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์อะไรครับ
อ๋อเป็นหมอนทองทั้งหมดครับ
หมอนทองทั้งหมดเลย
ครับผม
เอ้าแล้วทำไมพี่เพิ่งมาดูแลยังไงล่ะครับผมไม่เข้าใจในรายละเอียดว่าอายุ 20 21 ปีพี่เป็นคนปลูกเองเหรอครับ
เป็นคนปลูกเองครับปลูกได้3 ปีแล้วก็ให้พี่สาวทำ ผมไปทำธุรกิจอยู่ที่กรุงเทพอยู่เขตนนท์
ครับ
ก็เลยให้พี่สาวทำมา10 กว่าปี
ครับ
ตอนนี้ เศรษฐกิจทางนู้นไม่ค่อยดีเลยก็ขอกลับมาทำสวน
กลับ
บั้นปลายชีวิต
เอามา
<laughs> ครับผม
กลับมาแล้วเราตอนนั้นคือเพิ่งเริ่มทำเมื่ออายุทุเรียนประมาณสัก 15-16 ปีสิ
ประมาณ17 ปี
17 ปีกลับมาทำ
ครับ
ตอนนั้นอะมาเห็นสวนครั้งแรกเป็นยังไงครับ
ก็มาเห็นสวนมันก็ใบก็ไม่ได้อย่างนี้นะใบยังไม่ดีขนาดนี้
ครับ
พอทำมาเสร็จปุ๊บมันเริ่มโทรมเริ่มเป็นโรคนู่นโรคนี่ขึ้นมาเยอะไม่ได้คิดอะไรก็คือใช้สารเคมีตามร้านยาทั่วไป
ตอนที่พี่กลับมาเห็นต้นเป็นอย่างนั้นนะครับเริ่มเลยเมื่อ5 ปีที่แล้วถูกไหมครับ
ครับ
ที่พี่เข้ามาทำ ปีแรกที่มาเริ่มทำ ใช้วิธีการทำอย่างไรครับเพื่อไอ้ต้นที่มันทรุดโทรมในตอนที่ก่อนที่เราจะมาถึงนะ
ทรุดโทรมก็
มันมีสภาพเป็นยังไงครับตอนที่พี่มา
ทรุดโทรมก็คือบอกให้การฝังเข็ม รักษาโรคต้นที่มันป่วยเนาะแต่ฝังทุกต้นแหละป่วยหรือไม่ป่วยเราก็ต้องฝังหมด
มากี่ต้นครับไอ้ทั้งหมดที่พี่
มัน300 กว่าต้นนะครับฝังเข็มแล้วก็เว้นมา2 ปี
2 ปี
พอเว้นมา2 ปีปุ๊บปีที่แล้ว ฝังเข็ม2 รอบเลยก็ไม่ฟื้น
ต้นมันเป็นยังไงมันยังโทรมอยู่เลยเหรอครับ
ยังโทรมครับโทรม
ทำมา4 ปีเนี่ยต้นยังโทรมอยู่เลย
ใช่มันก็โทรมคือ
แล้วผลผลิตเป็นไงครับตอนช่วงนั้นที่พี่ทำมา
ผลผลิตต้นโทรมครับผลผลิตมันก็จะน้อยลงน้อยลงมาเรื่อยน้อยลงมาเรื่อย
พี่ได้ปีละเท่าไหร่ตอนนั้นนะฮะ
ผมมาทำปีแรกได้ประมาณ50 ตัน
50 ตัน300 ต้นนี่นะ
ใช่
ครับผม
พอมาปี2ลดละ
อายุ18 ปีละตอนนี้อายุ18
เหลือประมาณ40
40 ตัน
แล้วพอมาปีที่3เหลือ 30ลดทิ้งเป็น10
เอ้า
ตัน10 ตัน10 ตันเลย
พี่ทำมาแต่ละปีแทนที่จะอุตส่าห์มากะมาทำอยู่บ้านปลายชีวิต
ใช่
ถูกไหมครับบ้านปลายชีวิตของพี่ทำไมมันหดเข้าหดเข้าอย่างนั้นล่ะครับมันไม่ยืดออก
เนี่ยแล้วเพิ่งมาเจอเนี่ยครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละ
เจอผลิตภัณฑ์นี้ปีที่
ใช่
4ถูกไหมครับ
ครับ
ปีที่4ครับเมื่อกี้พี่วอนบอกว่าเข้ามาวันที่เท่าไหร่นะ
ครับผม วันที่ 16 พฤศจิกายน
2564
64 ครับ
64
มาเจอ
ปี 64 มา
พี่เชน
ครับ
เห็นสภาพสวนแล้ว พูดยังไงกับพี่เชนครับ
ตอนนั้นผมมาก็คุยกันก่อน
ยัง
อ๋อคุยกันก่อนกลางคืน
ครับ
ครับ
ตอนนั้นผมยังไม่เห็นสภาพสวนแต่ว่าผมก็
ครับ
คุยกับพี่เขา
ครับ
คือยังไม่รู้เลยแล้วก็เพิ่งรู้จักครั้งแรกด้วยผมก็เลยทิ้งปุ๋ยให้เลยว่าให้พี่ทดลองใช้ก็มี หญิงเกษตรตอนนั้นรู้สึกจะ4 กระสอบหรือเท่าไหร่ที่ผมติดรถมานะ
ครับ
แล้วก็ เวิลด์แพลนท์กับไคโตซาน
ครับ
ลังหนึ่ง
ลังหนึ่ง
ครับให้พี่ก็ ทดลองใช้เลยแล้วหลังจากนั้นอีก15
ครับ
วันผมเข้ามาพี่เขานั่งยิ้มอยู่หน้าบ้าน
เอาเหรอฮะ
จูงมือมาเลยครับให้มาดูที่สวนจาก ที่ แกบอกว่าใบไม่มี
ครับ
ฟื้นหมดเลยแล้วก็ที่เป็นไฟท็อปทอร่าไอ้
คนเน่าพวก
คนเน่า
โคนเน่าเนี่ย จากที่มีน้ำไหลเยิ้มนะหยุด
โอ้โห
พี่เขาบอกว่าฉีดไป2 ครั้งว่าผมแนะนำว่า
ไม่ตอนที่มาดูตอนนั้นน่ะครั้งเดียวครับ
อ๋อ
ตอนที่มาดูที่ว่าแห้งคือครั้งเดียวเลย
ครับ
ผมยอมรับเลยแล้วพอนั่นมาเสร็จปุ๊บ ผมก็ ให้คนงานเดินเช็คอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาซ้ำ ดูว่ามันลามไหม
อ๋อ
ไม่ลามก็คือซ้ำไปไอ้ที่ลามก็ เราก็ต้องเฉาะใหม่ เฉาะใหม่แล้วก็ฉีดเพิ่ม
ครับ
อะไรเงี้ย
คำว่าเฉาะนั่นคือหมายความว่า เราทำยังไงนะครับเฉาะต้นถ้าเป็นแผลยังไงฮะ
ก็คือเราถากดูว่าแผลมัน เน่าถึงแค่ไหน แล้วเราก็เฉาะเพื่อที่ว่าให้น้ำยาให
คู่หูเนี่ยนะฮะ
้ คู่หูเนี่ยครับ
ครับ
ให้มันเหมือน
ซึมมันเกาะอยู่
มันเกาะอยู่ให้ได้
ไม่ให้รีบแห้งไปเอารีบแห้งรีบแห้งระเหยไป
รีบไหล รีบไหลไปถ้าเกิดว่าต้นเรามันลื่นๆเนี่ยพอ ถ้าเราฉีดเข้าไปปุ๊บมันก็จะไหลเลย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคของ
ครับ
พี่เชนนะครับ
ครับ
ตอนนั้นน่ะที่เราใช้นะครับ อัตราส่วนในการใช้น่ะเราใช้ยังไงครับหมายถึงว่าเขาทิ้งไว้เขาวางไว้เรา
อัตราส่วนอันเนี้ยคือผมใช้แค่2 ช้อน
สองช้อนเล็กนั่นนะ
2 ช้อนเล็กแล้วก็ตัวนี้คือ20 ซีซี
20 ซีซี
ครับ
ต่อน้ำ
ต่อน้ำ20 ลิตร
20 ลิตร
ครับ
พ่นไปแต่ละต้นเลย
พ่นแต่ละต้นเลยก็คือต้นไหนที่เป็นโรค
ครับ
พอฉีดไปปุ๊บมันก็แห้ง
ครับเอานี่เราเฉพาะรักษาแผลก่อนเลย
ใช่เฉพาะรักษาแผล
ครับ
อ๋อ
รักษาแผลเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะ15 วันที่พี่วอนจะมาผมฉีดไป1 ครั้งฉีดต้น ไป1 ครั้ง
รักษาแผลครั้งหนึ่งฉีดต้นครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับ
ภายใน15 วันนะครับ
ครับ
ครับ
ปรากฏว่าเห็นว่าพี่วอนบอกว่ามาถึงปุ๊บนั่งยิ้ม
ครับ
ตอนนั้น
<laughs> รีบจูงมือมาเลยมาดู
จูงมือมาดู
ใช่ครับแล้วก็ไม่ใช่แผลแห้งอย่างเดียวนะ
ครับ
รัดใบออกมาด้วยจากที่บางต้นนะมีอยู่แค่3 ใบที่ต้นที่พี่เขาจะตัดตอนนั้นนะบอกว่าอย่าเพิ่งตัด
นี่ทั้งต้นเนี่ยนะอายุ22
รัด
ปีเนี่ย
มีอยู่3 ใบ
มี3 ใบ
ครับ
ขอโทษมันอะไรครับมันไปเปียหรือว่าหัวจุกกันนะครับ
<laughs> แล้วก็
มีอยู่ 3 ใบ
แต่ละใบนะจะเป็นสนิมที่ใบทีนี้รัดออกมาหมดเลย
ลัดออกมาแล้ว
ใช่ครับ
15 วัน พี่เชนจูงมือมันสภาพตอนนั้นอธิบายรายละเอียดให้ผมฟังทีนะครับ
คือมันได้ใจอะครับมันได้ใจเราใช้แล้วมันได้ผลเนาะ
ครับ
มันได้ผลก็เลยพี่บอลเขาบอกว่าโอเคนะถ้าเกิด จะคิดจะใช้
ครับ
ในตาก็คือ มันมีโปร ที่ว่า
โปรไฟไหม้
โปรจัดหนักอะ
โอ้โปรจัดหนักจัดเต็ม
โปรใหญ่
โปรใหญ่
ตัวใหญ่ครับ
ใช่ ผมก็สั่งโปรใหญ่มาเลย
ครับ
ลงมาเต็มที่ปุ๊บคราวนี้ก็ใช้เต็มร้อยเลยยาตัวอื่นผมทิ้งหมดเลย
เอาเหรอฮะ
ครับ
อัดเลยครับ
คือ ผมใช้อันนี้เต็มร้อยเลย
เมื่อก่อนที่เรา เข็มเอาเหวี่ยงเข็มทิ้ง
ครับ กองทิ้ง
แล้วปุ๋ยเก่าเราที่เราใส่เอามาไว้ล่ะครับ
เกะกะ ก็คือใครอยากได้ก็เอาไป
อ้าว
ผมไม่ <laughs> เอาเลยก็คือ ตัดหมดเลยคือผมใช้อะไรผมจะใช้อย่างเดียวไม่งั้นเราไม่รู้ผล
แล้วเราใช้ควบคู่กับหญิงเกษตรถูกไหมครับ
ครับ
เราเริ่มต้นใช้หญิงเกษตรเมื่อเดือนอะไรครับ
ก็เดือนพฤศจิกาครับ
พฤศจิกาด้วยกันเลย
ใช่ครับก็คือเราก็ตอนนั้นยังไม่ได้แพ็คนะตอนนั้นยังไม่ได้แพ็คยังเป็น
ใช่ครับ
อ๋อเป็น
กระสอบขาวอยู่
กระสอบขาว
กระสอบทดลองว่ากัน
ทดลอง
ใช่ใช่
งั้นนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่
ครับผม
ผมก็ใส่เลยตอนนั้นพี่วอนให้มา4กระสอบ
สี่กระสอบ
4กระสอบผมก็ทดลองเลือกใส่ต้นที่เป็นโรคเยอะๆ
ครับ พอรู้ว่าหญิงเกษตรกับคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะครับ ทำงานร่วมกันแล้วเนี่ย สิ่งที่พี่เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยในต้นที่เรานำไปทดลองอะถูกไหมครับ
ครับ
พี่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดครับ
คือ จากที่ว่าโทรมๆอ่ะ
ครับ
พอเราใช้ไปปุ๊บ มันดีขึ้นมองดูมันมีชีวิตชีวา
อ๋อ
คือ คนถ้าทำสวนจะรู้เลยว่าต้นไม้มัน เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าเขาฟื้นละฟื้นจากการป่วยการ ที่ว่าเป็นโรคเป็นอะไรมาแล้ว
ครับ
แล้วนี้พอผมสั่งโปรใหญ่มาปุ๊บผมก็รีบใส่เลย หญิงเกษตรผมก็ใส่เลยต้นโลต้นโลต้นโลก่อนเลย
เดือนละโล
เดือนละโลเดือนละโล
ไล่มาจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ
เดือนเมษาที่เรากำลังยืนอยู่นี่
แต่ช่วงนี้ผมห่างนิดนึงเพราะมันเป็นลูกเป็นอะไรแล้วผมก็จะห่างนิดนึงอาจจะ2
หานิดหนึ่ง
เดือน
ครับ
2 เดือน2 เดือนกว่านี่จะเข้า
เข้าพฤษภา
นี่ห่างมาประมาณ2 เดือน
2 เดือนออกก็หมายความว่าตั้งแต่มีนา
2เดือนพอดี ครับ
เราก็หยุดมาก่อนถูกไหมครับแล้วก็
ครับ
ตัวของคู่หูเวิลด์แพลนท์นั้นเรา คู่หูมหัศจรรย์นะเวิลด์แพลนท์ไคโตซานนะเราใช้วิธีการดูแลยังไงครับหมายว่า กี่เดือนครั้งกี่วันครั้งแล้วมาถึงเวลาไหนครับ
อ๋ออันนี้คือผมไม่ได้เอาตามเป๊ะๆ ของที่เขาบอก
ครับ
คือบางครั้งเราไม่มีเวลา
ครับ
ไม่พอเขาจะให้10 วันฉีด10 วันฉีดบางทีผมถึง15 วันบางที20 วันพอต้นมันดีแล้วอะเราก็ยืด เวลาไป
อ๋อเพราะเนื่องจากเวลาเราต้องใช้เวลากับ300ต้นถูกไหมครับ
ครับ
ใช่ใช่
ดังนั้นก็หมายความว่าเราก็เป็นสูตรของเราเองว่าถ้าพร้อมเราก็มีกำลัง
ใช่
คือช่วงนั้น
คือพร้อมฉีดเราก็ฉีดได้เลยพร้อมฉีดเราฉีดได้เลยเพราะว่า
ครับ
ตัวนี้คือใช้ไปแล้วเนี่ยมันได้ผลดี
ครับ
ผมยอมรับเลยว่าจากที่ว่า ต้นที่ว่าของผมนี่ใบสนิมเกือบทั้งนั้นเลย
ครับ
แล้วปีนี้รัดถ่ายใบเลย
ครับ
รัดแบบถ่ายใบเลยใบที่เป็นสนิมร่วงเกือบหมด
อ๋อ
ร่วงเกือบหมดแล้วได้ใบใหม่มาแล้วสภาพต้นดีขึ้นมา แล้วใบใหญ่หนา
คือ ของเรานี่มันเป็นอินทรีย์ผมก็เลยแนะนำบอกว่าพี่ช่วงแรกเนี่ยต้องถี่หน่อยนะ แล้วก็ พอเราถี่เสร็จคือคล้ายๆกระตุ้นแล้วก็ล้างพวกไอ สารเคมีพวกอะไรเพราะว่าไคโตซานเนี่ยมันสามารถล้างพวกเชื้อราพวกอะไรได้
ครับ
ก็ล้างให้มันออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมาเองหลังจากที่มันรัดใบเสร็จ ดอกออก
อ๋อ
<laughs> ไม่ต้องไปใช้สาร
เอาละพอ
ครับ
พี่พูดอย่างนี้เมื่อกี้ ต้นหายแล้วถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ดูแล้วรู้ว่ารอดแน่
ครับ
ฉันมีทางรอดแน่ตอนนั้นไอ้300ต้นเนี่ยมันป่วยสักกี่ต้นที่ป่วยแบบอาการ
โอ้ นะมันมีถึง 90% ครับ
โอ้โหท่านคิดดูกันแล้วกัน300ต้น 90% นะครับ หักไปเหลือเท่ากับ270ต้น เหลือ 10% ก็หมายว่า100ต้นเหลือแค่นะครับ10ต้นที่ดูพอจะใช้ได้
ครับ
ถูกไหมครับ พอจะใช้ได้เหลือแค่10 ต้น
พอจะใช้ได้แต่ก็ไม่เต็มร้อยนะ
ไม่เต็มร้อยก็กลับห้องกับแห้งอีก
<laughs> ใช่ใช่
พี่ครับพอตรงนั้นเมื่อกี้พูดถึงมาที่ว่า ดอกก่อนเลยตอนนี้ต้นดีแล้วถูกไหมครับ
ครับ
มันก็ต้องเป็นดอก
เดี๋ยวต้องถามพี่เขาเลยครับ
ผมถามพี่เชนเลยว่าพี่เชนครับ พอหลังจากเราดูแลต้นฟื้นแล้วชุ่มชื่นสดใสในหัวใจแล้วตอนนี้ถ้าคำว่ารอดก็คือต้องเริ่มต้นที่ว่า มีใบพอมีใบเสร็จเมื่อกี้พี่เชนบอกไปแล้วมีใบครบถ้วนนะออกมาแล้วสวยงามสดชื่น ดอกล่ะครับ
อ๋อดอกมาเป็นที่พอใจเลยคือดอกออกมาแบบ ทุกต้นออกค่อนข้างเสมอเหมือนการทำสารเลย
นะครับ
ครับเหมือนการทำสารเลยออกดีแล้วผมก็ใช้ต่อเนื่องมาเรื่อยจนได้ผลผลิตมีลูก
เอาละ ดอกดีมาก
ครับ
นะครับพอดอกดีปั๊บ เราพาดมาเลย ผล และพี่เก็บผลติดผลไว้ยังไงครับ
เก็บผลก็คือผมแต่งแค่รอบเดียวที่เหลือไว้หมดเลย ปล่อยให้มันสลัดเพราะ ของผมเพิ่งฟื้นต้นมาได้แล้วปีนี้ฝนดีผมเผื่อที่ว่า ต้นไม้ครับอายุของต้นไม้เนี่ยพอถึงเวลาจะต้องรัดใบแล้วมันรัดแบบถ่ายใบ
ครับ
แล้วทุเรียนเนี่ยที่จะอยู่บนต้นเนี่ยแทบจะไม่เหลือนะ ถ้าเป็นสวนอื่นนี่คือไม่เหลือแน่นอน
<laughs> ครับเขาจะสลัดลูก
นี่คือวิกฤตของเกษตรกรเลย
ใช่
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
รัดถ่ายใบอย่างน้อยๆเนี่ยต้นอย่างเงี้ยนะแทนที่จะไว้ได้100 ลูกนะ10 ลูกจะเหลือไหม
ครับ
แต่นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรา <laughs> ลองมาดูกันว่าต้นหนึ่ง มีเป็นร้อยครับ
เนี่ยก็หมายความว่าแม้แต่เขารัดถ่ายใบรัดอ่อนอะไรที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ไม่ได้ถีบลูกทิ้งไปเลย
มันต้องมีครับมันต้องมี
ครับ มันมีตาม
โดยปกติมันมีอยู่แล้ว
จะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่มันต้องมี
แต่มันไม่เยอะ
คือมันถีบก็ถีบไปก็คือยังไงก็คือเราไม่ต้องไปแต่งไงพอเหลือปุ๊บมันก็เหลือเท่าเหมือนกับที่เราแต่งคือเราใช้ตัวเนี้ยพอนั่นไปปุ๊บกำลังเขาเลี้ยงลูกได้
อ๋อ ที่คือ ครับ
การถ่ายใบของเขาคือเขาเลี้ยงลูกได้
ก็แปลว่าอาหารก็ครบสิครับ
ใช่ครับครับ
เอาละครับพอลูกเสร็จ ตอนเนี้ย เมื่อก่อนนะ พี่เราจะต้องไปเปรียบกับตอนปีไหนของพี่ว่า ในปีแรกที่พี่มาทำมะเพราะว่า50 ตันนั่นเป็นเครื่องบ่งบอกว่า300 ต้นได้50 ตัน
ครับแต่ ช่วงที่อย่างปีแรกเราลงทุนมันก็ลงทุนสูงปุ๋ยยา
ครับ
อะไรทั้งหลายแหล่ ของเคมีอ่ะ
โอเค
นะมันก็แพงไปเปรียบเทียบกันตรงนั้นไม่ได้ตอนนี้ปุ๋ยหนึ่งปุ๋ยนะกระสอบหนึ่ง50 โลเนี่ย
อืม
ไป 1,800 1,900แล้ว
โอเค
ใช่ไหมล่ะฮะ
ใช่ครับ
มันถ้าเราใส่ทีนึงเนี่ยใส่แค่ต้นละโลอ่ะ300 กว่าต้นเนี่ยผมก็ใส่ไป8 ลูกแล้ว
โอ้นั่นนี่ปุ๋ยเคมีนะ
ใช่ครับ
ซึ่งต้องใช้ในอดีตถูกไหมครับต้นละโล8 ลูกต่อต้น โอ้โห
ครับ
แล้วปีหนึ่งถ้าใช้ เรามาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยบวกลบคูณหารกันแล้วเนี่ย มาใช้กับหญิงเกษตรเนี่ย มันผิดกันไปแบบครึ่งต่อครึ่ง
ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ
ครับผม
แล้วยิ่งภาวะอย่างนี้นะยูเครนกับรัสเซียเขารบกันนี่นะ
เพราะ
ครับ
ปุ๋ยก็ขึ้นราคานะ
อยู่เรียกสั่งข้าวไม่ได้อีก
ใช่ครับ ข้าวไม่ได้
โอ้ก็หมายความว่าขนาดเนี้ยถ้าสรุปกันง่ายๆเลยเราลดครึ่งต่อครึ่ง
ใช่ครับใช่
ครับ
จากอดีตที่เราใช้ปุ๋ยทางดิน
ถูกต้องเลย ครับ
เอาแล้วพวก ปุ๋ยทางใบ เคมีทางการเกษตรต่างๆล่ะครับ มันลดไปขนาดไหนเชียร์
มันก็ลดไปเยอะมันก็ลดไปเยอะเลยก็คือ จากเราลงทุนสมมุติเราลงทุน100,000
ครับ
สมมุติเราลงทุน100,000มันก็จะเหลือ 50,000
ก็ครึ่งต่อครึ่งจริงๆนะครับ
มันลดเป็นครึ่งเลยนะฮะเป็นครึ่งครับ
ครับ
โอ้อันนี้คือเป็นตัวเลขเปรียบเทียบนะครับว่ามันครึ่งจริง แต่ว่าจริงๆแล้วพี่คงไม่ใช่แค่แสนหรอกครับ
ครับ
ผมดูแล้ว300 กว่าต้นต้นตั้ง21 22 ปีอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เป็นการเปรียบเทียบครับเป็นเปรียบเทียบให้ฟังว่าคือมันลดจริง
เปรียบเทียบใช่ฮะให้ท่านได้รู้เท่านั้นเองครับ มันมหาศาลอะ
ครับ
ที่เนี่ย300 ต้นอะถ้าใช้เคมีอะไรต่างๆถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ครบสูตรแล้ว ลังยารักษาต้นอีกฝังเข็มอีกโอ้โห
อย่าง safe safe ก็คือไม่ต่ำกว่า500,000
ครับ
ครับ
ดังนั้นนี่คือลดต้นทุน ตอนเนี้ยคำว่าเพิ่มผลผลิตนะ จะให้ผมเปรียบเทียบกับปีไหนดีครับ ว่าผลผลิตที่เราได้ปีนี้ เอาจากปีที่แล้วผ่านมาไหม
ปีที่แล้วผ่านมานี่มันได้น้อยผมยอมรับเลยได้แค่30 ตัน
เพราะมันลดลงมาเรื่อยนี่ครับ
มันลดลงมาถ้าเราไปเปรียบเทียบกับปีแรกนะ ผมว่า สูสีกับปีแรก ปีนี้นะสูสีกับปีแรก
ตอนที่พี่ได้ 50 ตันนะใช่ไหมครับ
ใช่ปีนี้ยังไงผมคิดว่าได้แน่นอนเพราะตอนนี้ ที่ตัดไปแล้วเนี่ยมันก็ไป10 กว่าตันแล้วเนาะ10 กว่าตันแล้วครับ
10ตันแล้ว แล้วยังค้างอยู่อีกกี่ตันครับประมาณนี้
นี่ก็น่าจะ ที่ผมคำนวณนะถ้าไม่ผิดพลาดนะน่าจะไม่ต่ำกว่า40
ครับ โอ้โห ก็เรียกว่า ไปเท่ากับปีแรกที่เราเริ่มทำแต่ตอนนั้นเราอัดเต็มที่เพราะว่าต้นมันโทรมมาก
ครับ ครับ
แต่ได้มาแค่นั้นถูกไหมครับ
ครับ
50แต่ปีนี้เริ่มสตาร์ทใหม่
ใช่ใช่สตาร์ทใหม่เลย
ลบภาพเก่าในอดีตทิ้งไปหมด ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ปุ๋ยเคมียารักษาโรคอะไรต่างๆ ขว้างทิ้งไปหมดเลย พอพูดถึงเรื่อง ตันละได้ผลผลิตละ พี่เห็นว่าลูก น้ำหนักของลูกมันเปลี่ยนแปลงไปไหมครับน้ำหนักสีนะครับน้ำนะครับรูปทรงภูต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับ
เปลี่ยนแปลงครับเดี๋ยวผมย้อนกลับไปถึงเรื่องการรัดใบก่อน
เอารัดใบก่อนนะ
คือการรัดใบเนี่ยถามว่าทุเรียนรัดใบเนี่ย รูปทรงของทุเรียนเนาะ
ครับ
มันก็จะบิดเบี้ยว เป็นเรื่องปกติของการรัดใบ
ครับ
ใช่ไหมถูกดึงอาหารไปพอเราใช้ไปเรื่อยๆ จาก ภูที่ว่ามันบิดเบี้ยวอ่ะ มันก็เป่งออกมากลายเป็นทุเรียน โดยภาพรวมคือสวยหมด
อ๋อ
บิดเบี้ยวแทบจะไม่มีตอนแรกก็ผมก็มองว่าเอ้ย ทุเรียนนี่มองดูแล้ว <laughs> แย่ ทรงไม่สวย
ครับ
ก็เครียดเลยก็ฉีดไปเรื่อยเพราะ
พี่ฉีดที่ผลไหมครับหมายว่าตัว
ฉีดครับเพราะเขาบอกแล้วว่าฉีดตรงไหนได้ตรงนั้น
อ๋อฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้น
ใช่ครับ
<laughs>
<laughs> ถูกต้องเลย
พูดแล้วไม่อยากจะนึกต่อเอาเป็นว่าเรื่องผลไม้ดีกว่าครับ
ครับ
ครับผม
คือพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาดูว่า เราก็บอกว่าของเราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเข้ามาดูเขาโอ้โหอย่างนี้ไม่สวยก็จะไปเอาที่ไหนสวยเขาว่า
โอ้
<laughs> ขนาดนั้นเลย
นี่ก็เห็นเพิ่งตัดกันถูกไหมครับ
ครับ
เข้ามาตัดกันแล้วก็เขาเวลาตอนที่เขาจะตัดเนี่ยเขาต้องมีการเฉือนดูอะไร
คือเขาก็ต้องเช็คหนามนะเช็คหนามเช็คเนื้อ
ครับ ครับ
แต่ของเราเนี่ยมันเป็นหนามเขียว หนามเขียวร่องเขียว
ครับ
คือมันเป็นผิวสะอาดอะว่างั้นเถอะพ่อค้าถ้าเป็นพ่อค้าใหม่ๆมาจะตัดลำบาก จะตัดไม่ออกหรอกพวกลาพวกอะไรจะไม่ค่อยมี
คำว่าตัดไม่ออกนี่คือเขาไม่ตัด
คือเขาไม่กล้าตัดเขาคิดว่าทุเรียนอ่อน
อ่อน
เพราะ
อ๋อ
ผิวมันเขียวอะครับผิว
<laughs> ครับ
ผิวมันสวยเนอะมันยังเขียวอยู่นะครับ
มันเขียว ใช่ใช่มันยังเขียวสดอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อ
พอกรีดเนื้อมาอ้าวเหลือง
อืม
เนื้อดี
ครับ
ใช้ได้อ้าว ตัดกันได้
โอ้โห
แล้วถามว่าถ้าไปเช็คแป้ง ไม่ต้องกลัวเลยครับ ผ่านฉลุย
ผ่านฉลุย ครับ พี่เชนครับอันนี้เราพอจะสรุปได้ไหมครับว่ามันสุก ก่อนเวลา
มันสุกก่อนเวลาไหมมัน คือสีมันมาไวอ่ะพอสีมันมาไวยังไงมันก็ต้องสุกก่อนอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ ก็เป็นอย่างนี้เนาะ
แป้งได้แป้งได้แป้งได้น้ำตาลมา
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อัตราการตัดมันก็ตัดได้ไวแป้งผ่านเกษตรมาตรวจยังไงก็ผ่าน
ผ่านก็แปลว่าพี่น้องเกษตรกรก็สามารถจะเก็บผลผลิตได้ก่อนคนอื่นเขาราคาก็จะดีกว่าเขาจริงไหมครับพี่เชน
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมครับ
คือราคาแค่5 วัน 10 วันเนี่ยราคาผิดกันเลยนะ
เพราะตลาดกำลังว่างๆอยู่ถูก
ใช่
ใช่ครับครับ
ไหมครับ ของเราผุดขึ้นมาเจ้าแรกเนี่ย <laughs> ราคามันพุ่งเลยใช่ไหมครับพี่เชนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ อย่างรุ่นเดียวกันอ่ะสมมติทำดอกเหมือนกันอะไรเหมือนกันเนี่ย
ครับ
ของเราสามารถตัดได้ก่อน
ผมถามนิดเดียวเวลาที่เขามาตัดเนี่ยเขาบอกไหมว่า พวกบางทีเรามีเรื่องลมเรื่องอะไรเนี่ยครับ มันช่วยเรื่องพวกขั้วไหมครับว่า ความเหนียวของขั้วในการที่บางทีไม่ต้องเอาเป็นพายุนะเอาแค่ลมธรรมดาเนี่ยมันมีร่วงมีพี่เชนสังเกตได้ไหมครับว่าความเหนียวของขั้วหรือว่าอะไรมันมี
เอางี้เลยเนี่ยเจอสดๆร้อนๆ
ครับ
<laughs> เจอสดๆร้อนๆอย่าง เมื่อคืนเนี้ย
ครับ
เจอลมพายุ พัดแรงมาก ถามว่าทุเรียนเนี่ย เต็มต้นนะ มีร่วงอยู่14 ลูก
นี่พี่เดินรอบสวนเลยเหรอพอเช้ามาเดินดูเนี่ย
ใช่ ใช่เดินเก็บละ
ครับ
14 ลูก ถ้าเป็นตัวอื่น ที่เราใช้ทั่วไปนะถ้าลมมาลักษณะนี้นะ ไม่ต้องแรงเท่านี้ก็ได้
ครับ
อย่างน้อยๆต้องมีถึง 3-4 หลัว
สามสี่หลัวคือ
เข่งอะ
เข่งครับ
เข่งครับ
เข่งแบบที่ว่าใส่ทุเรียนที่ชั่งน้ำหนัก50 โลอะไร
เข่งเบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่
เบอร์ใหญ่อะครับ
ครับ
โอ้โหนี่เลยดิ
ใช่ใช่ครับ
ล่วงอาทีละพูนอย่างนี้เลย
ครับ
โอ้โห
แต่ปีนี้ถือว่าลมมาขนาดนี้ คือร่วงมาแค่10 กว่าลูกนี่ถือว่า ใช้ได้
ครับ
ครับขั้วก็เหนียวพอสมควร
ครับ
เหนียวเหนียว คือใช้ตัวนี้อย่างเดียว เมื่อก่อนนี้ต้องฉีดยาขั้วเหนียวต้องอะไรโอ้โหทุกอย่าง
ครับ
ปีนี้มาตัวเดียว ไม่ต้องไปปวดหัวด้วยว่าเอ้ยจะต้องไปใช้ตัวนู้นตัวนี้อะไร
อ๋อนี่
ใช้ตัวเดียวล้วนๆทั้งปี
ทั้งปี
ครับ
ครับ
ใช้สามเกลอเวอร์แพนเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ใช่ครับ
เวิร์แพนไคโตซานแล้วก็หญิงเกษตรร่วมกัน
ครับ
อย่างผมเห็นสวนอื่นนะ
ครับ
ลาดำ ที่ เกาะลูกทุเรียนอ่ะบางคนไม่กล้ากินแล้วก็ไอ้เพลี้ย ขาวอ่ะเพลี้ย
เพี้ยแป้งฮะ
เพี้ยแป้งเพี้ยแป้ง
ใช่ครับ แล้วผมมา วันที่พี่เขาตัดอ่ะ คือเมื่อวาน
ครับ
แทบจะไม่มีเลย ผมก็แปลกใจ
ครับพี่เชนมีพวกลาดำมีอะไรเยี่ยมเองครับ
ถามว่ามีไหมมันมีครับ
ครับ
แต่ถามว่า เราไม่ได้ชมสินค้านะครับ
ครับ
ไม่ได้ชมสินค้าคือ มันมีเราก็บอกว่ามีเนาะแต่ว่าอัตราที่มีเนี่ย
ครับ
มันน้อยมาก มันเทียบกับที่เราใช้เคมีไม่ได้ปีนั้นที่ใช้เคมีโอ้โห ได้ตัดทุเรียนไม่ถึง10 ตันไอ้นี่ไปสักเกือบ2 ตันแล้วโอ้โห
ครับ
แต่ปีนี้แบบชิวๆสบายๆไม่ต้องไปซีเรียสอะไรตัดมา
ครับ
ลาดำนับลูกได้
ครับ
ไม่ต้องไปคุยกันถึงเรื่องเป็นตันต้องตัน3 ตันอะไรอย่างนี้ไม่ต้องไปคุยละ
แล้วพี่เชนอยากจะบอกอะไรพี่น้องเกษตรกรไหมครับว่า สิ่งที่เราทำเนี่ย จากที่เราล้างลาห่างหายไป เสร็จแล้วมาเริ่มต้นสภาพของเราเมื่อ5 ปีที่แล้ว กับปัจจุบันที่เกิดการประทับใจอะไรเนี่ยบอกพี่น้องเกษตรกรครับท่านอื่นที่กำลัง สองจิตสองใจนะครับของเก่าก็ไม่อยากทิ้งไปของใหม่ก็ไม่อยากจะใช้เต็ม พี่เชนให้ ความรู้เป็นวิทยาทานแก่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศครับ
ครับก็คือ ถ้าคนคิดอยากจะใช้นะครับ ลองเถอะครับเพราะปีนี้ผมเป็นคนที่ว่าชอบทดลองผมตัดหมดเลย ยาเคมีทั้งหมด ตัดหมดเลยถ้า คนที่อยากจะใช้แล้วยังกล้าๆกลัวๆมาชมสวนผมก่อนได้เลยว่าผมใช้เต็มร้อยเนี่ยมันเป็นยังไง16 พฤศจิกา เริ่ม ดำเนินการรู้จักตั้งแต่16 พฤศจิกา แล้วก็ใช้มาต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ
เคมีทั้งหมด เลิกเป็นอันที่พอใจมากต้นที่ว่าป่วยเป็นโรค มาดูกันได้ครับถ้าคิดจะใช้ ลดอัตราการที่ว่าใช้ปุ๋ยใช้อะไรลดต้นทุนน่ะพูดง่ายๆลดต้นทุน
ครับ
ได้ผลผลิตดี ขอบอกกันไว้เลยครับ
โอ้โหนะครับ เรียกว่าเป็นความตื้นตันใจถูกไหมครับ
ครับ
ในการใช้ผลิตภัณฑ์ก็หมายความว่าวันนี้พี่น้องเกษตรกรครับ คำว่าลดต้นทุนนั้นนะไม่ใช่ธรรมดานะครับปรากฏว่าลดต้นทุนเพิ่มเติมก็คือว่าพี่น้องก็จะได้รับโบนัสนะครับหลังจากการใช้เมื่อใช้ดีใช้จริงและบอกต่อให้ทุกคนใช้เพิ่มก็เท่ากับให้ทุกคนนั้นร่วมกันในการลดต้นทุนเมื่อลดต้นทุนแล้วนะครับส่วนหนึ่งของการซื้อผลิตภัณฑ์ที่เรียกกันว่าลดต้นทุนไปครึ่งต่อครึ่งแล้วเนี่ย ท่านยังจะได้นะครับสิ่งที่เมื่อเข้าระบบแล้ว ก็จะสามารถย้อนคืนกลับมาในเรื่องของเงินปันผลด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ มหาศาล
ก็เท่ากับว่าเป็นการใช้ฟรี
ใช่ครับ
นั่นก็คือหมายความว่ากำไรของท่านเพิ่มขึ้นถูกไหมครับที่ผมพูดอย่าง
ใช่ครับ
ถูกต้อง
ครับ
นี้นะครับ ดังนั้นผมก็เรียนให้พี่น้องได้ทราบว่านี่คือสิ่งหนึ่งครับที่เรียกกันว่านะครับ ใช้แล้วดีใช้แล้วใช้อย่างจริงจังใช้แล้วชอบต้องบอกต่อเมื่อบอกต่อครับก็จะเป็นการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนและที่สำคัญกว่านั้นครับมันเพิ่มผลกำไร เกษตรกรรมไทยก็ยั่งยืนทั้งชีวิตของท่านเองก็เป็นความสุขวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนได้มาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวิลด์แพลนท์ซึ่งประกอบไปด้วยเวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรก็คงจะเรียกได้ว่าเป็นที่สุขใจของเกษตรกรไทยทั่วประเทศรับรองได้ว่าโอกาสหน้าผมจะหาสิ่งดีๆเหล่านี้มาให้กับพี่น้องเกษตรกรเพิ่มเติมวันนี้เราทั้ง3ขออนุญาตลาท่านไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวิลด์แพลนท์หญิง
เกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้